โอเคนะครับเมื่อกี้คู่เมื่อสักครู่นะครับระหว่างอ่า เอส เอ็ม พี นะครับกับทีม พี เค นะฮะ อ่า อ่าทาง พี เค ชนะไปในที่คะแนนสามประตูต่อ ครับเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของ กรรมการนะครับเช็คผู้เล่นนะฮะเช็คความพร้อมของแต่ละทีมนะฮะแล้วก็เริ่มเกมได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เบอร์สามสิบสามในส่วนของ เอส เอ็ม พี นะครับ ส่งให้กับเบอร์เก้าสิบเจ็ดเอาละครับเคลียร์ลูกออกไปเปิดเข้าไปทางซ้าย เอาละครับเปิดจังหวะเปิดเข้าไปแหมไม่หลุดนะครับลูกออกข้างเอาสะดุดกันครับสะดุดกัน ครับอ่า มีอะไรขอโทษกันนะครับลูกอ่ามีอะไรเราแข่งขันกันนะนาที ส่วนของสิงห์คะนองนาเราเปลี่ยนชุดเป็นสีสีเหลืองนะ สีเหลืองหรือสีส้มดี เอาละครับตอนนี้ อ่า ยังไม่มีประตูนะฮะยังเอาละครับตอนนี้ฉีกกลางเข้าไปแล้วยิงลูกนี้แต่ติดอยู่นะ
หวังจะลด ทีมสหายเก่า ที่ได้กลับมาใสสะอาด
ยิงอีกทีอ่ะผู้รักษาประตูบอกโอ้ทำได้ครับ
เรียกกลับ มา เล่าแท็กซี่
เอาละครับแหมไม่หลุดนะฮะในส่วนของ
ต่อจากนั้นก็
เอสเอ็มพี เอาละครับตอนนี้สิงห์คะนองนาเราหักหลบหักซ้ายหักขวาอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ ในส่วนของสิงห์คะนองนาก็ต้องอ่า อ่าเอาละครับตอนนี้เอายิงลูกนี้ยังไง โอ้โห ในส่วนของ เอส เอ็ม พี นะยิงลูกวันนี้สวยนะครับแพ้ก็บุกหนักจริงๆนะครับจะทำประตูให้ได้แต่ในส่วนของ สิงห์คะนองนาก็ไม่มีสกอร์นะยังไม่มีสกอร์เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ ไปแล้วครับแหมสกัดได้นะครับอ่า สิงห์คะนองนาของเรานะครับในชุดนี้นะครับจะยังไง อ่าในส่วนของ ฝั่งแพรกเอาแล้วครับตอนนี้บ้านแพรกจะยังไงครับได้ลูกแล้วนะครับเปิดอ่าแต่โดนเคลียร์ออกมาได้นะอ่าแต่บ้านแพรกก็ยัง ได้ลูกอยู่ยังปกป้องการเพิ่มสกอร์นะอ้าวตอนนี้เคลียร์ได้เป็นลูกเตะมุมนะของในส่วนของ เอส เอ็ม พี ในส่วนของสนามหนึ่งก็บ้านแพรกเราก็เป็นฝ่ายบุกได้ชัดเจนกว่านะฮะตอนนี้ เอาละครับ โอ้ลูกออกครับประตูเซฟได้นะครับ จับลูกนะอ่าโอ้โหสองหนึ่งสองหนึ่งจะได้ไหมอ้าวลูกออกยังทำประตูไม่ได้นะ เอาละครับตอนนี้จะยังไงจะตีเสมอได้ไหมอ๋อไม่ได้เอาส่วนของฝั่งนี้ยังไงครับแหม อยากได้ลูกกันโอ้โหเจ้าโห พี เค นะครับแหม อุดนะมีเท่าไหร่ประตูเอาไม่เอาฉันไม่จับฉันไม่จับเดี๋ยวโดน เดี๋ยวไม่อยู่นะครับเลยปล่อยลูกออกไปเป็นลูกตั้งเตะนะฮะในส่วนตรงนี้เจ็บไหมฮะ อ่า เอาแล้วนะครับยิงลู โอ้โห ประตูของพี่เคนี่ยอมรับนะคนนี้นี่ อ่านะครับเคลียร์กันนะครับคุยกันได้นะฮะเราคุยกันนะบอล เด็กๆนะครับเล่นให้กันให้สนุกนะฮะ นะผู้รักษาประตูเสียการทรงตัวลูกเข้าประตูไปนะในส่วนของ เอส เอ็ม พี อ้าว พี เค เคลียร์ลูกออกไปได้นะ ลูกอยู่ในฝ่าย ของ เอส เอ็ม พี เอส เอ็ม พี เปิดลูกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะอ่าโอเค อ่า โอเคนะครับ โอเคโอเคแต่สกอร์สกอร์พูดเหมือนเดิม เอาชัดเจนไว้พี่เคลียร์กันให้ชัดเจนนะฮะเรา อ้าวนาทีนาทีสุดท้ายเลยนะครับโอ้โหนะครับในส่วนของ เอส เอ็ม พี นะครับเอาชนะไปได้ในสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับสามประตูต่อศูนย์ อ่าเราเอาจนได้นะครับตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่ที่หนึ่ง
น้ำอยู่นะลูกน้ำอ่ะ
ประตูต่อหนึ่งนะครับใน
น้ำในถัง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นาทีที่